เพิ่งเล่นกีฬาเสร็จแล้วครับ
อ้าวแล้วฟิล์มอะ
อ้าว มาพวกผมก็
ผมมาหาฟิล์มมาครับ
อ้าวพี่ฟิล์มยังไม่กลับบ้านเลยนะลูกไม่รู้ไปเที่ยวไหนเนี่ยแม่ก็รออยู่เนี่ย สองทุ่มครึ่งแล้วใช่ไหม
อ้าวสวัสดีเพื่อน
อ้าว
นี่ไงว่าไง
สวัสดีเพื่อนสวัสดี
เพื่อน สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามที่ตรงนี้ และกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ และตรงนี้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา
คำเตือน คลิปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป เป็นคลิปที่อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปีควรได้รับคำแนะนำ
โฟกัสกี่ทุ่มแล้วลูก
ค่ะแม่
ตอนนี้กี่ทุ่มแล้วเนี่ย
2 ทุ่มแล้วค่ะแม่
โอ้ยพี่ฟิล์มกลับบ้านหรือยัง
พี่ฟิล์มเหรอคะแม่ น่าจะยังนะคะแม่ยังไม่เห็นรองเท้าพี่ฟิล์มกลับมาเลยอะ
แม่บอกอย่ากลับบ้านเกิน 1 ทุ่มครึ่ง ดูสิเนี่ย2 ทุ่มละ เดี๋ยวคอยดูนะถ้ากลับมาแม่จะจัดการให้ดู ใส่ต้องตีแล้วนะ
ใช่เลิกเรียนแล้วไม่กลับมาบ้านไปไหนเนี่ยแม่
แต่ไปเล่นที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย
เนี่ยแม่ถ้าเกิดพี่ฟิล์มกลับมาเมื่อไหร่นะแม่จัดการพี่ฟิล์มให้หนักเลยนะตีให้ตูดลายเลย
ได้ถ้าโฟกัสไม่บอกนะแม่ก็จัดการอยู่แล้วเนี่ยตีให้ตูดลายเนาะดีไหม
แม่ดีค่ะป่านนี้ไปไหนแล้วเนี่ย
โทรก็ไม่โทรมาบอกดูสิเนี่ย
ดูหนังต่อดีกว่าแม่
เฮ้ยเพื่อนแป๊บนะ กี่โมงแล้วเนี่ย เฮ้ย 2 ทุ่มแล้วดูดิ แย่ละ แม่บอกให้เราอะกลับไม่เกิน1 ทุ่ม
เอ้า ไม่ดียังไงดีนะเพื่อน
แย่เนี่ยเข้าบ้านไปแม่ต้องบ่นแน่ๆเลยอะ
แม่ก็จัดการอยู่แล้วเนี่ยตีตูดลายเนาะดีไหม
แม่ดีค่ะ
เพื่อนๆต้องช่วยเรานะ
ได้
อ่ะงั้นเราไปดูวิธีเอาตัวรอดเมื่อเรากลับบ้านดึก ต้องช่วยเรานะเพื่อนได้เลยวางแผน เนี่ยนะเนี่ยพอเราเข้าไปนะ อ๋อพี่ดอกแล้วนี่แผนนี้เดี๋ยวพวกนายอ่ะต้องแกล้งทำเป็นว่ามาหาเราที่บ้านนะ เดี๋ยวแล้วพอแม่เปิดประตูมาเนี่ยนายก็ต้องไปมุงแม่นะ
ไปล้อมเหรอ
ใช่ไปล้อมเพราะเดี๋ยวเราเนี่ยจะแอบเข้าไป ใช่ไอ้ทีนี้แล้วก็จะทำมาเป็นแบบว่าสวัสดีพวกแก โอเคนะใช่นะเข้าใจใช่ไหม
โ
อเคปุ๊บเข้าไปปุ๊บพวกเองมุง
ล้อม
ล้อมไว้เดี๋ยวเราแอบเข้าไป โอเคได้ขอปลอมตัวกัน ไปเพื่อน let's go ไป
แม่คะ นั่นเพื่อนพี่ฟิล์มนี่มาเขามาทำอะไร
พี่ฟิล์มมาดูนี่ทำอะไรกัน เด็ก
แม่สวัสดีครับ
ไปไหนกันมาเนี่ย
เพิ่งเล่นกีฬาเสร็จแล้ว
แล้วฟิล์มอะ
อ้าว มาพวกผมก็
ผมมาหาฟิล์มครับ
อ้าวพี่ฟิล์มยังไม่กลับบ้านเลยนะลูกไม่รู้ไปเที่ยวไหนเนี่ยแม่ก็รออยู่เนี่ย สองทุ่มครึ่งแล้วใช่ไหม
อ้าวสวัสดีเพื่อน
อ้าว
นี่ไงว่าไง
วันนี้เพื่อนมาดี
เพื่อน
ฮะ
กลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่อะ
กลับมาตั้งนานแล้วแม่
เอ้าทำไมเราสองคนไม่เห็นนะแม่
แม่ไม่เห็นเลย
เราก็นั่งอยู่ข้างหน้าเนี่ย
ใช่
ฟิล์มก็อยู่ในห้องไงแม่กลับมาตั้งนานแล้ว
แล้วกลับมาตอนไหนไม่เห็นเลย
เราก็นึกว่ากลับบ้านดึกเนาะ
มันกลับตั้งแต่6 โมงแล้วแม่
อ๋อเหรอแม่ไม่เห็นแม่ขอโทษขอโทษ
งั้นฟิล์มว่าไงพวกผมขอกลับก่อนนะครับ
กลับเลยเหรอลูก
ใช่ครับเดี๋ยว
แวะมาไหว้
ใช่ครับเดี๋ยวพ่อแม่ว่า
ได้
ไปมา
คิดถึงครับคิดถึง
โอเคโอเคลูกเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้
ครับผมแม่ว่าไงครับ
พี่ฟิล์มถามจริงพี่ฟิล์มกลับมาตอนไหนเนี่ย
ตั้งแต่6 โมงแล้ว
โฟกัสนั่งดูทีวีกับแม่โฟกัสยังเหมือนพี่ฟิล์มกลับมาเลยใช่ไหมแม่
ใช่แม่ก็รออยู่แม่กลับมาจะตีแล้วเนี่ย
ผมกลับมาตั้งนานแล้วอะไรของผมกัน ก็กลับมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนเมื่อกี้ทำการบ้านมา ไปก่อนนะว่าใครมาบ้านเพื่อนเองเอ้ยเจอกันเจอกันไปละ
แม่ค่ะตอนที่หนูเข้าไปห้องพี่ฟิล์มรอบนึงแล้วอ่ะหนูก็ไม่เจอพี่ฟิล์มนะคะแล้วพี่ฟิล์มกลับมาตอนไหนอ่ะ
พี่ฟิล์มอาจจะเข้าห้องน้ำอยู่ก็ได้ลูกอาจจะ ไม่เห็นนะ ดีละกลับมาก็ดีละ ช่วยไม่ต้องห่วง
นี่เพื่อนคิดออกแล้วแผนเนี้ยน่าจะใช้ได้ผลนะเราเนี่ยจะอ้างไม่ว่าเราอะทำการบ้านไม่เสร็จเราเลยต้องชวนพวกนายมานอนที่บ้านเราเพื่อทำการบ้านให้เสร็จโอเคป่ะ
โอเคโอเค
นะ ไปเข้าไปในบ้านกัน
วิ่งเข้าไปแล้วนอนเลยนะ
อ๋อแล้วแต่เลย
พี่ฟิล์มกลับมาแล้ว
กลับมาแล้วเหรอ
ใช่ค่ะแม่
เดี๋ยวต้องตีเขาหน่อยนะ ไอ้ฟิล์มกลับมาแล้วเหรอ
กลับมาแล้วครับแม่
กี่ทุ่มแล้วเนี่ย
2 ทุ่มแล้ว
ไม่กลับดึกจังเลยอะแม่บอกจะกลับเกิน1 ทุ่ม
อ๋อฟิล์มทำการบ้านมาแม่แล้วทำไม่เสร็จก็เลยให้เพื่อนมาช่วยแม่ตอนนี้ก็ยังทำไม่เสร็จเนี่ยแม่
แล้วทำยังไงอะ
เดี๋ยวเพื่อนให้เพื่อนมานอนบ้านด้วยอะ
ให้มานอนด้วย
ใช่ให้มาช่วยทำการบ้านแล้วแม่การบ้านยากมากเลยอะ ใช่ใช่
เอางั้นเหรอ
ใช่แม่ให้ขอเข้ามาแล้วนะแม่
เข้า
แม่สวัสดีครับ
เข้ามาเลยลูกเข้ามาเลยลูก ฟิล์มเรียนหนักเหรอช่วงเนี้ย สงสัยช่วงนี้พี่ฟิล์มจะเรียนหนักปล่อยเขาไปเถอะเนาะไม่เป็นไร ดูหนังกันต่อดีกว่า
เฮ้ยแผนต่อไปเราเอง
ว่าไงเพื่อน
เราดราม่าเลยฟิล์ม
ดราม่าเลย
ก็สงสาร
ใช่
ใช่
ก็ดีก็ดีก็ดีสงสารๆลองดูลองดู
ไม่สงสารเราแน่ โอเคได้
ไปไปไป
เฮ้ยแม่คะ พี่ฟิล์มกลับมาแล้วค่ะ
กลับมาก็ดีเลยนี่ แม่ตีด้วยไหมของเสื้อเนี่ย
แม่ค่ะแม่
ไปจัดการกัน
นี่ มาแล้ว
กลับมาเหรอพี่ฟิล์ม
กลับมาแล้วครับแม่
นี่มันกี่ทุ่มแล้วเนี่ย
2 ทุ่มครับ
ทำไมกลับดึกแม่บอกให้กลับกี่ทุ่ม
ขอโทษครับแม่
แม่ตีเลยดีไหม
ไม่อยากครับ
แม่อยาก
มันเป็นความผิดผมเองแหละครับ
ทำไมลูก
เพราะผมให้ฟิล์มมาสอนการบ้านผมถ้าไม่อยากตีแม่ตีผมเลยก็ได้
จริงครับแม่จริงครับ
แม่จะตีฟิล์มเลยครับ
เหมือนกันครับ
ใช่ครับ
เป็นความผิดของผม
พวกผมเนี่ย ถ้าผมเรียนกันเก่งกว่านี้ฟิล์มก็คงไม่ต้องกลับดึกครับแม่
ใช่ครับ
หล่อขนาดนั้นเลยเหรอลูก
ใช่ครับ
แม่ขอโทษแม่เข้าใจผิดงั้นพี่ฟิล์มก็รีบเข้าบ้านแล้วกันเนาะ
ไม่ต้องร้อง
ไม่ต้องร้อง
ขอบคุณมากเพื่อน
เพื่อน
เฮ้ยขอบคุณมากเพื่อนแกใช้ดีมากเลยเพื่อนถึงแม้ว่าถึงแม้ทุกวันนี้นะพวกเราอาจจะลอกการบ้านเพราะแกก็เถอะแต่ขอบคุณมากเลยเพื่อนร้องต่อเพื่อน
เข้ามาลูกเข้ามาโอ้
สู้ๆนะเพื่อนตั้งใจเรียนนะ
แล้วรีบกลับบ้านกันนะลูกเดี๋ยวพ่อแม่เป็นห่วง
ครับแม่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับลูกสวัสดี แม่ก็เข้าใจพี่ฟิล์มผิด พี่ฟิล์มเนี่ยเก่งนะลูกนะ
ใช่ค่ะแม่
ก็สอนการบ้านเพื่อน เราก็คิดว่าจะลอกแต่การบ้านเพื่อน ก็ปล่อยพี่ฟิล์มไปเถอะเราดู
ลอกการบ้านเพื่อนมาเสร็จแล้วไปนอนดีกว่า ใช้แผนอะไรดีเนี่ย อ๋อคิดออกแล้วนี่แผนนี้เลยเดี๋ยวเราจะหลับแกล้งหลับอยู่ตรงนี้นี่แกล้งหลับอยู่ตรงนี้เลย แล้วก็ให้พวกนายแบบว่าแกล้งเดินผ่านมาหน้าบ้านเราใช่ไหมแล้วก็บอกแม่ว่าเนี่ยฟิล์มนอนอยู่ตรงนี้คือเราจะแกล้งหลับไง โอเคนะ
แผนดีแผนดี
โอเคโอเค นี่แหละน่าจะดีนะมาเริ่ม
รับเลยฟิล์ม
เดี๋ยวนะกี่ก่อนดู เรา
แม่ครับ
แม่ครับแม่ครับ
ทำไมฟิล์มนอน
อยู่หน้าบ้าน
อ้าว ไม่ได้มาด้วยกันเหรอลูก
อ๋อไม่ผ่านมาเฉยๆผ่านมา
ครับ มาหา
แม่ไม่เห็นพี่ฟิล์มพี่ฟิล์ม ฟิล์ม พี่ฟิล์ม
ครับผม
มาหลับอะไรอยู่ตรงเนี้ย
อ๋อฟิล์มเห็นแม่ดูหนังอยู่อะแล้ว ฟิล์มก็ไม่อยากกวนอะฟิล์มเรียกแม่ตั้งนานแล้วแม่ก็ไม่เปิดให้อะ
อ้าวทำไมหนูไม่เปิดประตูเข้าไปแม่ไม่ล็อกประตูอะ
อ้าวฟิล์มไม่รู้ก็เห็นแม่ดูหนังอยู่ก็นึกว่าประตูล็อกด้วยอะ
แล้วกลับมานานหรือยังเนี่ย
กลับมาตั้งแต่ ตอนนี้กี่ทุ่มแล้วอะ อุ้ย2 ทุ่มแล้วมันกลับมาตั้งแต่6 โมงแล้วแม่
อ้าวเหรอแม่นึกว่ากลับดึกโอ้ปล่อยให้ยุงกัดอยู่ได้แล้วมาเข้าบ้านลูกมา
อ๋อครับครับแม่ อ้าวเพื่อนอ้าวสวัสดี
เจอกันเจอกันเจอกัน
เจอกันได้ดีครับสบาย
ครับแม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับลูกสวัสดีครับลูก แล้วมาตั้งแต่ตอนไหนทำไมแม่ไม่เห็นโฟกัส
นั่นสิคะแม่ดูหนังอยู่นะ
บ้านก็ไม่ได้ล็อกดูดิ
แล้วพี่ฟิล์มไม่เข้า
เอาตรงนี้ดีกว่า
พี่ฟิล์มนี่ดีจริงเนาะเกรงใจแม่ไม่ยอมเคาะประตูเรียกแม่ เราก็นึกว่าจะกลับ
แผนนี้ใช้ได้ผลเป็นไงเพื่อนถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ผมด้วยนะครับผมแต่เพื่อนๆนะครับอย่ากลับบ้านดึกนะครับผมพ่อแม่เป็นห่วงนะครับผมต้องกลับเวลาตามที่พ่อแม่กำหนดนะครับผมโอเคนะเข้าใจพ่อแม่นะโอเคพ่อแม่เขาเป็นห่วงวันนี้ผมก็ต้องไปละบ๊ายบายฝันดี